HUNGER คนหิวเกมกระหาย มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับการหั่นเนื้อ แล้วตัวเชฟเนี่ยบอกว่าอย่าเลื่อย บอกว่าอย่าเลื่อยไงกูบอกว่ามึงอย่าเลื่อย ซึ่งคนก็จะงงกันนะครับ เพราะตอนที่ตัวนางเอกเนี่ยเขาหั่นเนื้อใช่ไหมและเชฟบอกว่ามันคือการเลื่อย แล้วทำไมพอมาเป็นเชฟเนี่ยหั่นเนื้อปุ๊บมันก็เป็นลักษณะเดียวกัน ซึ่งตรงนี้นะครับมันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่คุณจะต้องทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกัน โดยในฉากนี้นะครับนางเอกเนี่ยพยายามจะหั่นเนื้อแต่เชฟบอกว่ามันคือการเลื่อย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเหตุที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าตัวนางเอกเนี่ยเลือกที่จะใช้มีดนะครับกดลงไปแบบตรงๆนะครับผมหรือพูดง่ายๆก็คือให้ตัวกลางมีดนะครับตรงกลางของมีดเนี่ยมันโดนเนื้อใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆหั่น ซึ่งแบบนี้นะครับตามมุมมองของเชฟเนี่ยมันคือการเลื่อยนะครับไอ้คำว่ามุมมองของเชฟเนี่ยไม่ใช่ตัวผมนะแต่หมายถึงไอ้เชฟในหนังเนี่ยแหละ ทีนี้พอมามองที่การหั่นของตัวเชฟเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันคล้ายกันใช่ไหมแต่สังเกตให้ดีครับตอนที่เชฟหั่นเนี่ยแกจะกดปลายมีดนะครับบ้านผมเรียกปลายมีดคุณจะเรียกว่าหัวมีดก็เรื่องของคุณนะครับปลายมีดแหลมๆบ้านผมเรียกแบบนั้นนะใครจะเรียกไงก็แล้วแต่คุณแล้วกัน ซึ่งเขาก็จะกดลงไปใช่ไหมครับนิดนึงแล้วก็จะค่อยๆหั่นออกมา ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าไอ้การที่หั่นแบบกลางมีดกับปลายมีดเนี่ยมันต่างกันยังไง มันต่างกันตรงที่ถ้าเกิดว่าคุณใช้กลางมีดในการหั่นใช่ไหมครับเมื่อคุณหั่นไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายนะครับผมตัวใยของเนื้อนะครับมันจะค่อยๆยุ่ยจะสังเกตได้ว่าเมื่อหั่นแบบกลางมีดนะครับผลสรุปสุดท้ายเนี่ยมันจะออกมายับนะครับผมเนื้อจะไม่สวย ในขณะที่ถ้าเกิดว่าคุณกดปลายมีดสักหน่อยนะครับในการหั่นเนี่ยเนื้อมันจะออกมาสไลด์สวยเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้มั่วขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีแม่ที่ชอบทำอาหารหรือว่าเคยเปิดร้านอาหารเอาง่ายๆคืออยู่เกี่ยวกับการทำอาหารอะไรแบบนี้นะครับอาจจะไม่มากเนี่ยก็น่าจะเห็นว่าปกติแล้วเขาจะกดปลายมีดลงนะครับแถมไอ้การกดปลายมีดลงเนี่ยมันจะทำให้เราเบาแรงด้วยนะครับไม่เชื่อลองไปหาตาม YouTube ตาม Google ได้นะครับผมแม้กระทั่งการหั่นหอมเนี่ยเขายังบอกเลยนะครับว่าให้กดปลายมีดลงและหั่นเพื่อทำให้เราไม่ออกแรงมากเกินไปและทำให้ตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรการหั่นเนี่ยออกมาสวยงามนะครับโดยปกติแล้วมันต้องเป็นการกดปลายมีดไงไม่ใช่ใช้กลางมีดลงถามว่าการใช้รูปแบบการหั่นแบบกลางมีดลงเนี่ยมันมีไหมมันก็น่าจะมีแหละครับเพียงแต่ว่าตัวหนังเนี่ยมันไม่ได้ใส่เข้ามานะครับไอ้ HUNGER คนหิวเกมกระหายเนี่ยสำหรับผมนะมุมมองเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะครับคำว่าน่าสนใจเนี่ยนั่นก็เพราะว่าผมดูหนังเรื่อง The Menu มา แล้วพอมาดู The Hunger นะครับ คือดู The Menu เนี่ยมานานแล้วใช่ไหมกะว่าจะทำคลิปลงช่องแหละ แต่ก็คิดไปคิดมาขี้เกียจทำเพราะรายละเอียดมันเยอะมากครับ เพราะ The Menu เนี่ยมันแบบซ่อนแต่ละอย่างอะไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าให้พูดสักตัวอย่างก็คือบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวนางเอกในหนังเรื่อง The Menu เนี่ยมันแสดงถึงมุมมองของคนนอกนะครับที่มองเข้ามาในวงการอาหาร โดย The Menu เนี่ยเขามีคอนเซปต์ประมาณว่าอาหาร มันเหมือนเป็นการอัปเกรดชนชั้น ยิ่งคุณกินอาหารแพงเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเป็นการเบิกทางให้คุณ นักร้องดาราหรือแม้กระทั่งนักการเมืองก็จะเลือกกินอาหารแพงๆ โดยที่พวกเขานั้นไม่ได้เข้าใจอาหารเลย แต่ว่านางเอกเป็นแค่คนนอก ก็เลยไม่ได้รับรู้ว่าทำไมจะต้องเป็นอาหาร ทำไมจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ อาหารมันก็คืออาหาร และไอ้ฉากขอเบอร์เกอร์ของนางเอกเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าการจะทำอาหารเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าต้องเลิศหรู ถ้ามันมาจากความรู้สึกที่เราอยากจะกินมันจริงๆ และถ้ามันมาจากความรู้สึกของเชฟที่อยากจะทำสิ่งนั้น ไม่ใช่เพราะว่าทำเพื่อให้คนมีฐานะหรืออัปเกรดทางสังคมโอนมันเยอะครับผมใน The Menu แต่พอมาอยู่ใน HUNGER เนี่ยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละ แต่ผมมองว่ามันขาดขาดแล้วก็เกินเกินไปหน่อยนะ หนังมันไม่ได้แย่ครับ เพียงแต่ถ้าเทียบกันกับ The Menu แล้วเนี่ย ก็ยังถือว่าห่างชั้นนะครับ ในเรื่องของการนำเสนอมุมมองและแนวคิด ผมมองว่า HUNGER เนี่ยมันจะออกไปแนวไอ้หนังเรื่อง Whiplash หรือเปล่าที่อ่าไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าใช่ Whiplash Whiplash จำไม่ได้แล้วดูนานแล้วแหละที่ว่าตัวเอกเนี่ยมันจะตีกลองนะครับแล้วจะมีอาจารย์โหดๆคือตัวหนัง HUNGER เนี่ยมันจะคล้ายๆมุมมองนั้นเลยนะครับที่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเอกในหนังเรื่อง Whiplash Whiplash อะไรเนี่ย มันสามารถที่จะชนะใจตัวเองได้ก้าวข้ามได้แล้วก็กลายเป็นที่ยอมรับของอาจารย์ ส่วนในหนัง HUNGER เนี่ยมันก็เป็นมุมมองแนวเดียวกันแหละครับ แต่ว่าวิธีการนำเสนอมันก็อย่างที่บอกว่าเออ ยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมค่อยมาทำคลิปอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ถ้าขยันนะ เพราะต่อให้ไอ้ HUNGER เนี่ยมันจะขาดขาดกันเกินในเรื่องของการนำเสนอบางอย่าง แต่หนังมันก็สนุก บวกกับมันเยอะมากครับ ถ้าจะทำจริงๆเนี่ยขี้เกียจเก็บข้อมูล ใช่ ไว้ขยันตอนไหนก็ค่อยทำตอนนั้นแล้วกัน อ่ะโอเค bye bye ไว้เจอกันใหม่